อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลกความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้นเลย พี่น้องรู้ไหมคะว่าในโลกนี้มีวิญญาณประเภทหนึ่งที่คริสเตียนอาจจะไม่ได้นึกถึงนะแต่พระคัมภีร์ได้พูดถึงมันก็คือวิญญาณของโลกนี่เองนะคะในพระวจนะบอกว่าเราไม่ได้รับวิญญาณของโลกนี้นะคะแต่เราได้รับพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งวิญญาณของพระเจ้าจะทำให้เรารับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ถึงมรดกถึงอะไรที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรานะคะวิญญาณของโลกนี้พยายามที่จะควบคุมโลกนี้ มันจะมีกระแสมีแฟชั่น มีเทรนด์ต่างๆนะซึ่งหลายครั้งคริสเตียนน่ะไม่เข้าใจ แล้วข้าพเจ้าเห็นหลายคนที่เข้าไปติดบ่วงวิญญาณของโลกนะคะ วิญญาณของโลกนะซึ่งถูกควบคุมโดยซาตานนะคะ มันก็จะพาเราหลงไปจากทางของพระเจ้า แน่นอนว่าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเรารักโลกเราก็ไม่ได้อยู่ในพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะในการที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ ซึ่งเราอยู่ในโลกนี้นะคะแต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ เราต้องแยกให้ออกนะคะเราไม่ต้องจำเป็นต้องติดตามแฟชั่นหรือเทรนด์นะคะ บางที่นะคะก็จะมี ติดสินบนใต้โต๊ะหรือการที่แบบคอร์รัปชันอะไรต่างๆนะคะเราไม่จำเป็นต้องตามกระแส แน่นอนบางครั้งเราอาจจะถูกต่อต้าน พี่น้องแต่ถ้าเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจะรับรองชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเราจะต้องถูกออกจากงานตรงนั้น แต่พระเจ้าจะนำเราไปที่อื่นที่เหมาะสมแล้วก็ดีกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะเพราะว่าจริงอยู่ที่มารซาตานครอบครองโลกนี้ แต่พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือสิ่งนั้นนะคะแต่พระเจ้าอนุญาตให้มันครอบครองอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะคะจนกว่าที่วันพิพากษาจะมาถึง บางครั้งเราเห็นคริสเตียนนะคะก็หลงไปตามแฟชั่นข้าพเจ้าเองก็เคยเป็นนะคือเราดู TikTok แล้วเราก็ติดมันมากเลยใช้เวลาแบบ 2-3 ชั่วโมงบน TikTok ไล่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 ดูนะคะโดยที่แบบว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากนะคะทำให้เราเนี่ยขาดเวลาที่จะใช้กับพระเจ้า เพราะว่ามาดูนาฬิกาอีกทีอ้าว 4 ทุ่มแล้วนะคะเลยยังไม่ได้แบบอ่านพระคัมภีร์นะคะแล้วเป็นแบบนี้หลายครั้งจนพระเจ้าเตือน แล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ลบแอป TikTok ออกไปเลยนะคะอันเนี้ยทำให้เราเสพติดเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือบางครั้งมันก็มีข่าวที่แบบน่าสนใจติดตามกันเป็นเดือนๆนะคะเราก็แบบไปเขาเรียกว่า ตามกระแสตรงนั้นเหมือนกันนะแต่อันนี้ยังไม่ร้ายเท่านะคะไม่ร้ายเท่ากับคนที่ตามกระแสโลก มีความรู้สึกว่าอยากรวย อยากจะเด่น อยากจะอะไรตามกระแสโลกที่เขาเนี่ยกำลังพูดถึงคนที่แบบ ชอบอวดความรวยชอบอวดว่าแบบกินอาหารร้านแพงหรูหราได้เงินมาง่ายทำแบบนี้สิได้เงินมานะคะเนี่ยทำให้คริสเตียนเนี่ยหลงติดกับไปหลายคนนะคะโดยที่มีโฟกัสการที่อยากจะร่ำรวยนะเราก็ตามกระแสโลกแล้วสรุปแล้วนะคะการที่เราอยากจะรวยโดยไม่มีพระเจ้ามันไม่ใช่ความสำเร็จแน่นอนพี่น้องในที่สุดแล้วอะสิ่งเหล่านั้นมันก็จะสูญสลายนะแต่การทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะทำให้เรามีชีวิตที่ยั่งยืนแล้วก็ความมั่นคงที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องดำเนินชีวิตโดยการตระหนักรับรู้ว่าเรากำลังถูกโลกนี้กลืนกินหรือว่าเรากำลังตามกระแสโลกหรือเรากำลัง ตามของพระวิญญาณพี่น้องเราไม่ต้องมีหัวใจในการที่จะอยากร่ำรวยนะในการเป็นคริสเตียนเพราะว่าพระพรความมั่งคั่งนั้นนะมันเป็นของเราอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีความอยากตรงนั้นอีกโดยทำวิธีการที่ไม่ถูกต้องโดยทำการที่ สิ่งที่ไม่ได้พระเจ้าทรงนำนะคะ แต่เรามีพระพรของความมั่งคั่งอยู่แล้วถ้าพี่น้องเชื่อฟังพระเจ้านะคะความมั่งคั่งและพระพรนั้นจะวิ่งติดตามเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมอบให้พระเจ้าทรงเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรานะคะเราต้องตามพระวิญญาณก่อนแล้วพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราไปถึงแหล่งทรัพยากรแหล่งเขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงของชีวิตแหล่งของ ความปรารถนาของมนุษย์ทั้งหมดนะคะพระเจ้าจะนำเราไปในแหล่งนั้นอย่างถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเป็นแสงสว่างของโลกนี้นะคะไม่ใช่หลงเดินทางไปในความมืดเหมือนโลกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดในความเชื่อยืนหยัดในพระเจ้ายืนหยัดให้หัวใจของเรามั่นคงที่จะไม่ตามกระแสโลกนะคะเพื่อชีวิตของเราจะเป็นแสงสว่างแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าเป็นพยานฝ่ายพระเจ้าว่าพระเจ้าทำอะไรในชีวิตของเรานะคะเราไม่จำเป็นต้องอยากเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเก่งไปทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า พระเจ้าบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องอวดตัวเราเองนะคะแต่ให้เราอวดพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานะคะอาจารย์เปาโลได้พูดถึงในกาลาเทียบทที่6ข้อ14นะคะบอกว่าข้าพเจ้าไม่อวดอะไรนอกจากเรื่องของกางเขนของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราซึ่งโดยกางเขนนั้นโลกได้ตายจากข้าพเจ้าและข้าพเจ้าได้ตายจากโลกนะพี่น้องเราเป็นชาวสวรรค์เพราะฉะนั้นเราตายจากโลกนี้แล้วเราตายจากความเสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นเราอย่าย้อนกลับเข้าไปอีกนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ